รวมกระดานมัน อี พี สองร้อยยี่สิบสี่ เปิดหัวด้วย
ท่านอาจารย์สุไลนะครับมาในนามเบาๆครับเจอกับเซียนหมากแต้ม สองพันสิบเอ็ด ท่านอาจารย์สุไลแต้ม สองพันสามร้อย นะครับโอ้แต้มสูงเป็นกระดานเดินก่อนนะครับในกระดานแรกท่านอาจารย์สุไลย่อนะครับฝั่งนั้นขยับขึ้นมาย่อเช่นกันเบื้องต้นเป็นห้าแต้มเจอห้าแต้มนะครับท่านอาจารย์สุไลแปลงเป็นสามตัวเรียงฝั่งนั้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับอาจารย์สุไลยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับฝั่งนั้นขยับสี่มาแปดอาจารย์สุไลคิดอยู่พักนึงครับก่อนจะขยับลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดฝั่งนั้นก็ขยับขึ้นมาครับลงมุมด้วยที่ตาสิบสองนะครับท่านสุไลสร้างบ้านฝั่งนั้นทำท่าจะต่อสองนะครับพังฐานเลยอาจารย์สุไลไม่ยอมนะครับขยับแทรกขึ้นไปเมื่อต่อสองไม่ได้ก็จะต่อเสียบว่าอย่างนั้นนะครับท่านอาจารย์สุไลปล่อยนะครับในแต้มนี้สาม สอง ยี่สิบแปดฝั่งนั้นก็ต่อเสียบขึ้นมานะครับมาเสียบไว้ฝั่งนั้นก็ต่อเสียบขึ้นมานะครับเสียบไปที่ตาสิบห้าท่านสุไลแต้มนี้ขยับยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดเพื่อเบียดฝั่งนั้นไม่ให้แทรกกินเข้ามานะครับสิบห้า สิบเก้าท่านสุไลจะสิบเจ็ด สิบสี่ฝั่งนั้นเลยเก็บเบี้ยก่อนนะครับลงมุมที่ตาสิบสามท่านสุไลขยับขึ้นครับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ไม่ให้แทรกจังหวะนี้คืนแทรกก็เฟียนะครับฝั่งนั้นเลยต้องขยับตัวล่างครับเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามแค่นั้นแต้มนี้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักครับก่อนจะเลือกเดินสามมาเจ็ดอาจารย์สุไลเลยเปิดทางนะครับแทรกได้เพื่อน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นเห็นจังหวะแทรกก็แทรกเลยนะครับกะจะแลกนะครับแต้มนี้แต่ท่านสุไลไม่แลกด้วยดูแต้มนี้ของอาจารย์สุไลดีๆครับเพื่อนๆขยับสามสิบ ยี่สิบห้าครับเปิดให้กินก็ทิ่มขึ้นไปครับสิบแปด สิบห้าตอนแรกนึกว่าจะทิ่มสองก่อนนะครับท่านสุไลเอาเบอร์ยี่สิบสองกินก่อนนะครับกินตัวเดียวก่อนฝั่งนั้นกดสองโซเดบคอมครับตกตาฮอตทันทีวันนี้อาจารย์สุไลค่อยกดสองโซเดบคอมนะครับกับโบนัสสองคอมโบโซเดบคอมจังวันนี้อีกโอ้สวยงามครับเพราะนั้นยอมเลยนะครับในแต้มนี้ไปมากันต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งนั้นนะครับท่านอาจารย์สุไลเดินหลังบ้างฝั่งนั้นเดินก่อนก็ค้ำกลางกระดานไว้ครับท่านอาจารย์สุไลเล่นห้าแต้มเหมือนกระดานที่แล้วเป๊ะนะครับเดินหลังฝั่งนั้นไม่มาตรฐานก็อีปุ่มครับท่านสุไลขยับห้าไปเก้าฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานนะครับท่านสุไลกางแขนออก และจังหวะนี้ก็เป็นห้าแต้มเต็มอัตราครับลงมุมที่ตาสิบสามฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็สาม สอง ยี่สิบแปดครับท่านสุไลขยับขึ้นครับสิบเอ็ด สิบหก ฝั่งนั้นยี่สิบสี่ สิบเก้าครับท่านสุไลในจังหวะนี้ลงมุมที่ตายี่สิบเป็นกองโจรสองหน้าฝั่งนั้นสามสิบ ยี่สิบหกจะมาสองลงสองหน้าอะไรว่าอย่างนั้นนะครับทำท่าจะต่อนะครับท่านสุไลในจังหวะนี้ฝั่งนั้นชิงต่อก่อนสุไลก็ต่อบ้างครับสิบ สิบสี่เนินนี้พี่จองนะครับต้องยึดว่าอย่างนั้นอีกแต้มมองผิวเผินเหมือนไม่มีอะไรนะครับฝั่งนั้นเลยขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ทำให้โดนแต้มนี้ซะนะครับอาจารย์สุไลเส้นหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดสามสุริบคอมจังหวะนี้เลยครับแม่สวยจริงๆครับแต้มนี้
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไรวะ
ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นยอมครับ
แชมป์บันดังสตาร์ครับคนล่าสุดนะครับท่านอาจารย์สุไลไปว่ากันตอนที่ท่านต่อไปนะครับท่านนี้คือท่านเวทน้อยร้อยกระดานนะครับ
ตัวแทนอำเภอแต้ม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เจอกับตัวแทนจังหวัดครับแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เป็น อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับของท่านเวทที่ส่งกระดานที่สวยให้เราได้รับชมกันไปดูครับกระดานเดินก่อนในกระดานแรกท่านเวทขยับพุ่งไปเหมือนจะเป็นกองโจรนะครับแล้วก็เข้าตำแหน่งไปเลยฝั่งนั้นเป็นทรงดาวเบื้องต้นนะครับก่อนจะขยับขึ้นมาเก้าสิบสี่ท่านเวทก็ขยับขึ้นไปครับยี่สิบห้า ยี่สิบสองและจังหวะนี้ก็ตั้งสามเหลี่ยมสั้นนะครับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ดันสูงมาอีกตัวหนึ่งครับสิบเอ็ด สิบห้าท่านเวทแต้มนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ทำท่าตั้งต่อนะครับและก็ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นมาทำไมเวทแทรกกินซะ ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นแทรกกินเลยท่านเวทขยับหลบขึ้นไปครับพอหลบปั๊บฝั่งนั้นแทรกมุดลงมาท่านเวทไม่เปิดลงตากดนะครับขยับสาม สอง ยี่สิบแปดดองดองไปกินหน้าแรงว่าอย่างนั้นนะครับเออฝั่งนั้นไม่ตระหนักถึงภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นนะครับขยับหนึ่งมาห้าท่านเวทก็จัดการเปิดของดองกินนะครับเอาไว้นานมันจะเค็มว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็โดนจริงๆนะครับหนีไม่ออกท่านเวทกินฟรีพร้อมเตรียมตัวไปประคองกันเข้าฮอตนะครับในแต้มนี้เพราะนั้นตัวที่นั่งลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านเวทจะถึงฮอตและ ขยับขึ้นไป พร้อมกับจอครับในแต้มนี้ สิบเอ็ด แปด ฝั่งนั้นก็เตรียมแผนรองรับการเข้าฮอตของท่านเวทนะครับขยับลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดเข้าสิเวทว่าอย่างนั้นครับท่านเวทรอก่อนหนึ่งจังหวะยี่สิบแปด ยี่สิบสี่แต้มนี้ฝั่งนั้นสองมาหกครับดูดีๆจังหวะนี้ของท่านเวทครับขยับทิ้งร่มเลยนะครับสามสิบ ยี่สิบห้าแล้วก็เข้าฮอตกดสี่สวัสดีครับจังหวะนี้แม่สวยสดงดงามครับสามไม่เอาครับรอเอาสี่สุดยอดจริงๆท่านเวทร้ายจริงๆไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านเวทครับฝั่งนั้นเดินก่อนค้ำกลางกระดานไว้เรียบร้อยนะครับ ท่านเวทก็ไม่ขึ้นสูงครับย่อเบื้องต้นแล้วก็เป็นห้าแต้มเพราะนั้นขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับลักษณะนี้ไม่สามตัวเรียงก็อีปุ่มและจังหวะนี้ก็ขยับเล่นอีปุ่มนะครับท่านเวทขยับหกมาเก้าทำท่าเหมือนจะต่ออีกแล้วครับแล้วก็ไม่รีรอครับไม่ทำท่าเปล่าๆนะครับต่อขึ้นเลยยึดเนินสิบสี่ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมสั้นนะครับท่านเวทไม่สนนะครับจะตั้งอะไรก็เรื่องของเองว่าอย่างนั้นครับขยับหนึ่งมาห้าฝั่งนั้นแทรกกินท่านเวทรับนะครับแต้มนี้คนละตัวเนินสิบสี่นั่นเป็นของพี่ว่าอย่างนั้นฝั่งนั้นก็เปิดปฏิบัติการยึดเนินสิบสี่ครับขยับมาเตรียมตัวต่อทิ้งนะครับไอ้เบอร์สิบสี่ท่านเวทปล่อยว่าห้ามก็ไม่ได้ครับต่อเสียบไว้ที่ตาสิบแปดท่านเวทก็ขยับขึ้นเลยครับสิบสอง สิบหกท่านเวทลุกหนักเลยนะครับฝั่งนั้นสาม สอง ยี่สิบแปดแต้มนี้ถือว่าเดินดีนะครับรอสามท่านเวทนะครับสิบหก สิบเก้าซึ่งแต้มนี้จะเสมอท่านเวทบอกไม่เอาเสมอครับสิบห้า สิบเก้าขึ้นไปเสี่ยงเลยเพราะนั้นไม่ได้สามดังใจแล้วก็ไม่สนแต้มอื่นเลยนะครับขยับเบี้ยลงแบบนี้ท่านเวทก็หลุดฮอตฝั่งนั้นแทรกกินนี่ปล่อยเลยนะครับยิ่งสบายบือสะดือโบครับท่านเวทเข้าฮอตที่ตาสามสองนะครับในจังหวะนี้ชนะนะชนะเนี่ยครับมาดูปิดเกมจะปิดเกมแบบไหนดูท่านเวทปิดเกมโชว์ขยับสิบหก สิบเก้าก่อนนะครับแล้วเอาฮอตมากดที่ตายี่สิบสาม ฝั่งนั้นเดินตามคันลองนะครับยี่สิบสอง สิบเจ็ดท่านเวทเส้นหนึ่งทีสองทีแล้วก็กดสามสวัสดีครับจังหวะนี้ครับแม่ปิดเกมได้สวยเอาไปอีกตัวเวทว่ายังไงนะครับตัวนี้เลยนะครับกระดานที่สองเสร็จท่านเวทไปแบบสวยงามนะครับไปต่อกันที่กระดานที่สามกระดานนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นสูตรเด็ดของท่านเวทเลยนะครับเห็นใช้บ่อยไปดูว่าจะเป็นยังไงเดินเหมือนกระดานแรกนะครับท่านเวทมุ่งหน้ากองโจรสึกพักหลังๆนี้ท่านเวทติดกองโจรนะครับเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่เข้านะครับขยับขึ้นยี่สิบห้า ยี่สิบสองจอดไว้ตรงนั้นแหละว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นเป็นสามตัวเรียงท่านเวทเป็นห้าแต้มฝั่งนั้นตั้งก้อนขึ้นมาเลยนะครับท่านเวทตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับเอาฐานแน่นๆว่าอย่างนั้นนะครับแล้วขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ฝั่งนั้นลงมุมที่ตาสิบสองท่านเวทในแต้มนี้ขยับลงมุมที่ตาสิบสามบ้างครับเข้าตำแหน่งกองโจรเรียบร้อยฝั่งนั้นสิบเอ็ด สิบหกลงมาครับท่านเวทต่อเลยนะครับในแต้มนี้ขึ้นไปตาสิบเก้าเปิดโอกาสให้ฝั่งนั้นลงมุมแล้วก็แทรกมาเข้าฮอตเป็นทางเป็นร่องเลยนะครับเวททำเหมือนไม่เห็นครับขยับยี่สิบสอง สิบแปดเอ้า
เวทไม่กันเหรอไปฮอตนะ
ว่าอย่างนั้นนะครับเออท่านเวททำทีมองไม่เห็นนะครับในแต้มนี้ขยับสิบแปด สิบห้าแทรกกินเลย
เฮ้ยเข้าฮอตว่ะเวท
ว่าอย่างนั้นนะครับในแต้มนี้ฝั่งนั้นมุดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยกินคนละตัวทำให้โดนแต้มนี้ของท่านเวทครับดูดีๆสิบเก้า สิบห้าครับทิ่มไปเลยแล้วก็กดสองสลิปคอมจังวันนี้ครับแม่สองสลับดอกสวยงามครับแต้มนี้
เฮ้ยเวทเองหลอกข้า
นะครับ
ไปลุยกันต่อครับกับช็อตเด็ดครับคั่นเวลาสักหน่อยหนึ่งเป็นช็อตเด็ดจากท่านอมัดหายอ
ศิษย์อาจารย์สาโรจน์กุนซือหมอฮอตแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เจอกับยอดยุทธหมอฮอตครับแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เป็น อี พี ที่หกครับของท่านอามัดนะครับในช็อตเด็ดกระดานเซียนและเป็นกระดานเดินหลังครับในคลิปนี้ไปดูกันเพราะนั้นเบื้องต้นในย่อนะครับท่านอามัดย่อตามก็เลยตัดสินใจขึ้นสูงซะเลยนะครับท่านอามัดเป็นทรงดาวแล้วก็พุ่งไปจะเป็นกองโจรแล้วก็เข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยครับเพราะนั้นยี่สิบสี่ สิบเก้าขึ้นมาท่านอามัดสี่ไปแปด และจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับลงมาท่านอามัดยกกันนะครับสองไปเจ็ดพร้อมเป็นสามเหลี่ยมสั้นทันทีฝั่งนั้นเล่นมาตรฐานนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสามท่านอามัดแปดสิบเอ็ด ฝั่งนั้นยี่สิบสาม สิบเก้าจังหวะนี้ท่านอามัดขยับลงมุมที่ตาสิบสามเตรียมเจาะนะครับ ฝั่งนั้นบอกเจาะเลยหมัดว่าอย่างนั้นนะครับไม่กลัวแต่ท่านอามัดเปิดกินซะนะครับจังหวะนี้พร้อมกับลงตากด ฝั่งนั้นขยับหลบลงมาครับที่ตาสิบสองท่านอามัดไม่ต่อกันหางนะครับขยับหกไปเก้าไม่สนแล้วครับตอนนี้และจังหวะนี้ก็ต่อซะเลยนะครับสิบ สิบห้าไปเสียบไว้ที่เนินสิบสี่เนินนี้พี่จองว่าอย่างนั้นเพราะนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดนะครับในแต้มนี้ยังไม่กล้าแทรกกินนะครับสาม สอง ยี่สิบแปดท่านอามัดเลยขยับขึ้นครับสิบเอ็ด สิบหกแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากนะครับสิบแปด สิบห้านี่ไม่ได้แล้วครับโดนสามท่านอามัดจะเส้นยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทิ่มสิบสาม สิบเจ็ดฉะนั้นแล้วเหลือตัวเดียวครับที่หน้าเดินคือจำเป็นต้องเข้ากินนะครับในแต้มนี้ทำให้ท่านอามัดหลุดฮอตนะครับส่งให้เบี้ยตัวล่างกินนะครับแล้วก็แทรกกินคืนซึ่งฝั่งนั้นก็จำเป็นต้องหลบพอหลบปั๊บท่านอามัดก็หลุดฮอตทันทีฝั่งนั้นก็จะไปฮอตเช่นกันนะครับขยับลงแต่ไม่ไปสิบห้า สิบเอ็ดซะอย่างนั้นนะครับ ขยับสิบห้าลงมาสิบนะครับ แต้มนี้บังคับให้ท่านอามัดเข้าฮอตที่ตาสามสองนะครับตาเดียวเข้าที่ตาสามสิบเอ็ดนี้โดนทิ่มสองแน่ท่านอามัดเลยตัดสินใจยังไม่เข้านะครับขยับเปิดให้ฝั่งนั้นเข้าฮอตนะครับแล้วเขาจะเข้าฮอตที่ตาสามเอ็ดกินเบี้ยฟรีคืนสักตัวหนึ่งฝั่งนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ชอบให้ท่านอามัดเข้าที่ตาสามสิบเอ็ดนะครับเลยจัดการเส้นซะนะครับในแต้มนี้สิบมาเจ็ดโยนให้กินซะก่อนแล้วค่อยเบี้ยเบอร์สิบสองลงฮอตทำให้ท่านอามัดเข้าฮอตที่ตาสามเอ็ดไม่ได้เช่นเดิมครับจะเป็นต้องไปสามสองฝั่งนั้นก็เข้าฮอตที่ตาสี่ ต่อสามสิมัดว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นซึ่งทำไม่ได้นะครับต่อไปก็ฮอตมองเท่งเลยตัดสินใจ ขยับฮอตสักหนึ่งทีนะครับในแต้มนี้สาม สอง ยี่สิบเจ็ดขึ้นมาเพราะนั้นก็ขยับฮอตนะครับในจังหวะนี้สี่มาแปดขยับมานิดนึงเหมือนกันขยับมาตาเดียวท่านอามัดก็ยังคงต่อไม่ได้นะครับเลยโยกฮอตมาที่ตายี่สิบเพราะนั้นขยับลงตาสามบ้างครับเป้าหมายจะต่อสองนะครับลักษณะนี้ถ้ามีโอกาสท่านอามัดบอกต่อเลยว่าอย่างนั้นนะครับขยับฮอตมาที่ตาสอง ไม่กลัวสองนะครับเพราะว่าต่อสองปั๊บก็ฮอตมองเท่งนะครับซึ่งฝั่งนั้นก็ไม่ยอมรอจังหวะซะก่อนนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เดินเบี้ยลงมาทำให้โดนแต้มนี้ของท่านอามัดครับดูดีๆครับเพื่อนๆขยับสิบ สิบห้านะครับต่อสามเลยนะครับนี่ถ้าเอาเบี้ยกินถ้าเอาเบอร์สิบแปดกินลงมาแล้วกระโดดสามทันทีสามนี่เห็นเห็นครับถ้าเอาเบี้ยกินเลยตัดสินใจเอาฮอตกินนะครับในแต้มนี้เลยทำให้โดนสี่สวัสดีคมครับแต้มนี้นะครับกดสี่แบบสวยสดจดจ่อยครับโอ้แม่เจ้า
เกมจบตรงนี้นะครับไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปครับแม่ท่านอามัดกล้ามสวยนะครับ <laughs> ไปว่ากันต่อกับท่านอาทิตย์หมัดปาน
นักแข่งมืออาชีพแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เจอกับนักปราชญ์ฮอตแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดครับของท่านนาเซตและประเดิมกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังไปดูกันจะมันขนาดไหน ไปดูท่านนาเซตขยับเป็นห้าแต้มนะครับเบื้องต้นฝั่งนั้นขยับสูงขึ้นครับยี่สิบสาม สิบแปด แล้วก็ต่อตัดลงไปด้านข้างนะครับที่ตาสิบสามมาแปลกๆแฮะฝั่งนั้นท่านนาเซตขยับสองไปหกครับเพราะนั้นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ท่านนาเซตในจังหวะนี้ขยับห้าไปเก้าครับเอาตัวมุมออกมาเล่นนะครับและดันสูงขึ้นไปตาสิบสี่เพราะนั้นขยับลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดนะครับท่านนาเซตเจ็ดไปสิบและจังหวะนี้ก็จัดการขยับขึ้นไปครับสิบเอ็ด สิบห้าเพราะนั้นลงมุมที่ตายี่สิบอีกหนึ่งตัวครับท่านนาเซตในจังหวะนี้แทรกกินทันที
อยากกินก็ให้กินว่ะเซธ
ฝั่งนั้นปล่อยนะครับคนละตัวและมาตกอยู่ในรูปนี้ครับเลยโดนแต้มนี้ของท่านนาเซตสิครับดูจังหวะนี้ครับนาเซตขยับเส้นหนึ่งทีนะครับแล้วก็ต่อจังหวะนี้ครับเป็นสองสลับดอกสวัสดีครับจังหวะนี้ครับตกตาสิบเจ็ดในตำแหน่งหมากที่สูงนะครับถ้าสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดในท่านนาเซตได้ฮอตสองแน่ครับเลยขยับสามเอ็ด ยี่สิบหกครับท่านนาเซตจัดการทันทีนะครับต่อขึ้นไปเลยตำแหน่งหมากสูงกว่าได้เปรียบชัดเจนนะครับถ้าฝั่งนั้นต่อแล้วก็หมดทันทีจำเป็นต้องเดินตัวล่างนะครับตัวบนก็โดนกักเหมือนเดิมตัวล่างก็โดนแทรกกินท่านนาเซตจ่อและก็เข้าฮอตกินซะด้วยครับยากที่จะต่อก่อนนะครับเพราะว่าท่านนาเซตได้ฮอตแล้วก็กดกินทันที
เอากินให้หมดเซธ
ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นมอบนะครับเป็นของท่านนาเซตไปครับในกระดานแรกแก้วจริงๆไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านนาเซตบ้างครับ ขยับขึ้นคำกลางกระดานครับเพราะนั้นก็ขยับหกมาสิบครับเป็นห้าแต้มเหมือนกระดานที่แล้วนะครับท่านนาเซตยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าและจังหวะนี้ก็ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ขึ้นไปครับมาดูครับฝั่งนั้นจะแปลงเป็นอะไรกางแขนออกก่อนนะครับลงมุมที่ตาสิบสอง และจังหวะนี้ก็เรียงหน้ากระดานครับสี่ตัวนาเซตเลยแปลงเป็นสามตัวเรียงนะครับในจังหวะนี้เตรียมต่อ
จัดก่อนว่าเซธ
ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นกดสองเลยนะครับแลกแล้วก็ตกอยู่ในรูปนี้นาเซตจะต่อสองนะครับฝั่งนั้นขยับหลบนะครับสิบเอ็ด สิบหกทีนี้ท่านนาเซตก็ได้โอกาสพุ่งเลยนะครับในจังหวะนี้จะไปเข้าฮอตนะครับ ไม่ถึงฮอตก็ได้ตำแหน่งที่สวยครับในแต้มนี้นะครับลงตากดถึงไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่ก็อยู่ท่ามกลางหมู่ดาวว่าอย่างนั้นนะครับแต้มนี้นาเซียดขยับสิบแปด สิบห้านี่ก็ทะลุฮอตแน่ครับแต่ท่านนาเซียดบอกเฮ้ยฮอตไปตอนไหนก็ได้เลยขยับยี่สิบห้า ยี่สิบสองนะครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ชิงต่อไว้เลยนะครับสิบเก้า สิบสี่ต่อลงมุมไปธนาเซียดขยับยี่สิบสอง สิบแปดยังไงก็ได้ฮอตจริงๆและจังหวะนี้ก็ขยับขึ้นครับสิบแปด สิบสี่ไปทางนี้ไม่ต้องเส้นสบายกว่าเดิมอีกกันก็ไม่อยู่นะครับหลุดฮอตจริงๆครับไม่ต้องเส้นให้ลำบากธนาเศรษฐ์บอกนะครับเออแจ๋วจริงๆเพราะนั้นมาก็ต้องมาเส้นนะครับพอเส้นปั๊บขยับลงนะครับจ่อธนาเศรษฐ์ไล่เลยรีบให้เลือกนะครับซึ่งก็ต้องเข้าตายี่สิบเก้านะครับอนาคตฮอตก็ยังอยู่ได้สักพักหนึ่ง <laughs> ขยับสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับฝั่งนั้นแทรกกินทีนี้ท่านนาเซตโยนให้กินสองเลยใจปั้มคุณให้อ้วนนะนะครับอืมแล้วก็จัดการในภายหลังไว้อย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับแบบนี้ก็โดนสองสวัสดีครับจำไว้ครับปิดจ็อบปิดเกมเลยนะครับในกระดานนี้ท่านนาเซตเก็บไปอีกหนึ่งกระดานเรียบร้อยครับไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สามเลยนะครับซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านนาเซตนะครับกระดานนี้มาดูท่านนาเซตเดินตัดหน้าบ้างครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับท่านนาเซตตัดหน้ายึดกลางกระดานไว้ตัดหน้าที่ส่งเข้ามาให้ผมทำก็มีท่านไพศาลแล้วก็ท่านพันหมองนะครับเล่นอยู่มาดูฝีมือท่านนาเซตบ้างครับขยับห้าไปเก้าแล้วก็สี่ไปแปด ฝั่งนั้นตั้งห้าแต้มก่อนนะครับท่านนาเซตขยับหกไปสิบดูท่าได้หมายสร้างบ้านที่กลางกระดานครับฝั่งนั้นต่อตัดข้างบ้างมีพังบ้านซะว่าอย่างนั้นพอพังปั๊บท่านนาเซตก็ขยับขึ้นใหม่ครับแปดสิบเอ็ดและจังหวะนี้ก็ ตั้งเตรียมต่อนะครับสองไปหก ถ้าขยับมาก็ต่อแน่เพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นไม่ขยับมาสาม สอง ยี่สิบเจ็ดธนาเศษลงมุมครับรออยู่เมื่อเขารอก็ไม่มานะครับฝั่งนั้นขยับสามเอ็ดยี่สิบหกในแต้มนี้ธนาเศษเลยขยับขึ้นครับสิบ สิบสี่หลอกล่อซะก่อน <laughs> ว่าอย่างนั้น ฝั่งนั้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะครับธนาเศษขยับหกไปสิบและจังหวะนี้ฝั่งนั้นแทรกกินนะครับธนาเศษรับกินคนละตัวพร้อมกับมีแต้มระทึกให้รอครับดูจังหวะนี้ครับฝั่งนั้นขยับลงมุมเป็นแต้มที่เห็นกันบ่อยนะครับแสดงว่าไม่ค่อยดูคลิปเราโดนซะนะครับท่านนาเศษทิ้งลมแล้วก็กดสองสวัสดีครับจังหวะนี้ครับอึ้งกิมจิครับฝั่งนั้นสวยงามครับแต้มนี้ตอนนั้นยังไม่ยอมนะครับขยับเบี้ยลงท่านนาเซียดก็ฮอตกดก็ต้องหลบนะครับพอหลบปั๊บก็โดนต่อทิ้งทันทียึดเส้นกลางเกมก็จบตรงนี้ครับฝั่งนั้นมอบเดินให้กินจนเกลี้ยง
แม่อย่างที่ควักแว่นตามาใส่ครับไปลุยกันต่อกับช็อตเด็ดกระดานเซ็งครับมีกระดานเซียนแล้วก็มีกระดานเซ็งครับจากพันหมองสไนเปอร์
เล่นไปนู่นนะครับกับเว็บ พี โอ เค นะครับมือหมากโจรอิโมะว่าอย่างนั้นนะครับมาดูกันเป็นกระดานเดินก่อนของพานหมองนะครับขยับขึ้นค้ำกลางกระดานไว้ฝั่งนั้นก็ค่อยๆขยับขยายเบี้ยขึ้นมานะครับหาตำแหน่งการเล่นของตัวเองนะครับว่าจะเอาตำแหน่งไหนที่ชอบนะเลือกเอาต้นกระดานและดูท่าว่าจะเป็นกองโจรครับขยับลงมาพานหมองไม่แย่งนะครับไม่เข้าตายี่สิบปล่อยให้เขาเข้ากองโจรไปกองโจรนะครับถ้าเบอร์สี่ไม่ออกเนี่ยให้ระวังให้จงดีนะครับระวังล่มและจังหวะนี้ฝั่งนั้นลงมุมตาสิบสามครับเป็นกองโจรสองหน้าพันหมองยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเป็นสามตัวเรียงเจอกองโจรสองหน้านะครับมาดูแต้มต่อไปนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆพันหมองขยับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดอย่างที่บอกครับเบอร์สี่ยังไม่ออกให้ระวังล่มดูผิวเผินเหมือนล่มไม่ได้แต่ดูแต้มนี้ครับฝั่งนั้นเส้นซะก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็ทิ้งล่มพร้อมกับขยับกดสามสวัสดีคมจังหวะนี้ครับแม่สวยงามจริงๆครับแต้มนี้พานมองสไนเปอร์หลุดมือเซ็งเลยนะครับแต่เซ็งนานไม่ได้นะครับ ชีวิตมันต้องสู้ถึงมีหลู่ชนะว่าอย่างนั้นครับขยับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ฝั่งนั้นขยับฮอตนะครับมาตายี่สิบสองตรงเส้นกลางซะก่อนพันมองขยับขึ้นไปอีกครับยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดหมากพันมองอยู่ในสถานการณ์ที่แพ้อยู่นะครับฝั่งนั้นขยับหนึ่งมาห้าแต้มนี้ท่านพันมองได้โอกาสขยับขึ้นครับจะไปฮอตไว้ <laughs> อย่างนั้นนะครับยั่วน้ำลายนะครับฝั่งนั้นก็บอกฟรีสิว่ามองว่าอย่างนั้นครับเข้ากินปั๊บก็โดนเลยต่อฮอตทิ้งทีนี้หมากสามสามพันมอง comeback แบก sniper ขึ้นหลังอีกหนึ่งรอบครับเพราะนั้นไม่รีบไปเข้าฮอตนะครับจะเอาฮอตสองนะครับเอาเบี้ยตัวล่างขึ้นมาหวังว่าจะเอาฮอตสองเพื่อความได้เปรียบนะครับเป็นเกมเร็วในเพย์โอเคครับเวลาเขาไล่รีบเลยเพราะนั้นขยับจอพันมองขยับไล่ถามความแน่ชัดนะครับรีบเลยน้องจะเข้าตาไหนว่าอย่างนั้นนะครับเวลาก็ไล่ตูดครับฝั่งนั้นเข้าฮอตที่ตาสามเอ็ดพันมองก็รีบโยกฮอตครับโยกไปก่อนนะครับเวลามันจะหมดเวลาจะหมดไวๆเว้ยว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับลงปั๊บพันมองกันพอกันปั๊บฝั่งนั้นเห็นฟรีนะครับจับกินได้โดนแต้มนี้พันมองครับปล่อยกินนะครับ แล้วค่อยกดสองสวัสดีครับจังหวะนี้พี่กำมาชนะเฉยแก้วสไนเปอร์ทำงาน
รอดมาได้ไง ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปนะครับไปว่ากันที่กระดานเซียนอีกนะครับเสียงเสร็จแล้วก็มาเซียนเป็นกระดานของคุณธิดานะครับ
เซียนหมากเหนือเทวะแต้ม สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง แต้มสูงมากครับเจอกับมือวางชมรมแต้ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม น่าจะเจอกันในหมวดชิงเหรียญครับเป็น อี พี ที่สองครับของคุณธิดาที่ส่งเข้ามาในช่วงช็อตเด็ดนะครับและเป็นกระดานเดินหลังฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับไม่ขึ้นสูงคุณธิดาก็ไม่อยากจะไปสูงครับจะไปกองโจรพอคุณธิดาไม่สนใจการกระดานฝั่งนั้นเลยขึ้นแทนครับและจังหวะนี้คุณธิดาก็เข้าตำแหน่งกองโจรไปเรียบร้อยเป็นกองโจรเดินหลังรับมาตรฐานเดินก่อนมาดูกันฝั่งนั้นยี่สิบสี่ สิบเก้านะครับคุณธิดาตั้งสามเหลี่ยมสองมาเจ็ดฝั่งนั้นสามเอ็ด ยี่สิบหกคุณธิดาขยับแทรกขึ้นไปครับสิบ สิบสี่พอคุณธิดาแทรกเข้าไปฝั่งนั้นขยับลงมาครับสิบแปด สิบห้าคุณธิดาแทรกขึ้นไปอีกครับเป็นแต้มหัวจระเข้แต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักครับก่อนตัดสินใจต่อพุ่งขึ้นมาครับมาลงที่ตาสิบแปดการเนินสิบสี่ของคุณธิดาไปเรียบร้อยแต่คุณธิดาเห็นตำแหน่งที่ดีกว่าครับขยับลงตากดแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากเลยนะครับสามสิบ ยี่สิบห้าเดินไม่ได้นะครับจะโดนแทรกสิบ สิบสี่จะต่อสิบห้า สิบเอ็ดขึ้นมาก็จะโดนคุณธิดาต่อสิบ สิบห้าพุ่งขึ้นไปก็จะเสียเปรียบไปอีกนะครับก็เลยตัดสินใจขยับยี่สิบสอง สิบเจ็ดลงมา ทำให้โดนแต้มนี้ครับดูดีๆคุณธิดาโยนเลยครับสิบ สิบสี่ให้กินฟรีแล้วค่อยกดสามสวัสดีคอมจังหวะนี้ครับตกตาสามเอ็ดเป๊ะโอ้แม่เจ้าสวยจริงๆฝั่งนั้นก็ต้องรีบเข้าฮอตไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้เข้าพอฝั่งนั้นเข้าฮอตปั๊บก็ต้องโยกฮอตนะครับคุณธิดาต้องเอาฮอตออกไม่งั้นจะโดนต่อทิ้งก็ขยับฮอตมาที่ตายี่สิบห้าธิดาขยับเบี้ยขึ้นครับเก้าสิบสี่ถ้าฝั่งนั้นขยับสิบเก้า สิบหกจะโดนสองทันทีนะครับถ้าขยับสิบเก้า สิบห้าลงมาคุณธิดาดันเบี้ยขึ้นไปครับจะไปเอาฮอตอีกตัวฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็เปิดกินทันทีนะครับขยับลงพร้อมเป็นการเปิดกินคุณธิดาก็ไม่ทำอะไรมากมายครับขยับหลบขึ้นไปเตรียมตัวประคองกันเข้าฮอตดูเหมือนว่าจะห้ามอะไรไม่ได้ซะด้วยนะครับเอาฮอตมาไล่กดทำทีเป็นไล่นั่นแหละครับแต่ไม่มีอะไรมากมายไล่ไปก็ยังไงไล่ทันก็งับไม่ได้ครับ <laughs> นี่คุณธิดาได้ฮอตสองตัวขยับฮอตมาดักทางฮอตเรียบร้อยครับปิดทางจำเป็นต้องเดินเบี้ยนะครับเพราะยังไม่ยอมในจังหวะนี้ก็เข้าฮอตอีกหนึ่งตัวครับคุณธิดาเป็นฮอตสามพร้อมกับเปิดกินเพราะนั้นไม่ยอมก็ต้องขยับหลบครับพอขยับหลบปั๊บโดนแต้มนี้ครับคุณธิดาขยับฮอตให้กินเลยครับหนึ่งตัวแล้วก็กดสามสุดเดบคอมอีกหนึ่งรอบโอ้สุดยอดครับกระดานนี้กดสามไปสองรอบ
สุดยอดจริงๆครับคุณธิดาเป็นอีกหนึ่งเซียนนะครับเราไปปิดท้ายคลิปด้วยช็อตเด็ดอีกหนึ่งช็อตเด็ดนะครับเป็นช็อตเด็ดกระดานเซียนจากท่านสำเล
มาในนามมือหมากบันเทิงยอดยุทธมงคลแต้ม หนึ่งพันแปด ร้อยสี่สิบหก เจอกับนักปราชญ์หมากฮอสครับแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เป็น อี พี ที่สิบสามครับของท่านสำเลที่ส่งช็อตเด็ดมาให้เราได้รับชมครับกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อนนะครับท่านสำเลขึ้นค้ำกลางกระดานไว้ฝั่งนั้นเดินหลังเป็นห้าแต้มเบื้องต้นและก็แทรกกินเลยท่านสำเลขยับปิดพร้อมเป็นสามตัวเรียงนะครับฝั่งนั้นก็ขยับเป็นสามเรียงด้วยสามเรียงเจอสามเรียงท่านสำเลขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ฝั่งนั้นเจ็ดมาสิบท่านสำเลลอกเลยครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม
เฮ้ยลอกเลยต่อเลย
ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นต่อขึ้นมาทำให้มาตกอยู่ในรูปนี้นะครับรูปที่ฝั่งนั้นพร้อมต่อสองพังฐานซึ่งท่านสำเลไม่ยอมนะครับเลยเส้นจังหวะนี้ครับยี่สิบสี่ สิบเก้าเดี๋ยวค่อยเข้ากินคืนฝั่งนั้นโยนให้เบี้ยตัวล่างกินนะครับเบอร์สามเอ็ดแล้วก็ขยับสองมาหก ท่านสำเลเห็นอย่างนั้นก็แทรกกินบ้างครับสิ่งที่ฝั่งนั้นทำได้คือขยับปิดแล้วก็ขยับหลบครับใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะขยับหลบลงไปที่ตาสิบเจ็ดท่านสำเลเลยได้โอกาสดันสูงขึ้นไปเลยครับยึดเนินสิบสี่เนินนี้พี่จอง
จะมาจงมาจองอะไรต่อทิ้งเลย
ว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นเออพอต่อทิ้งปั๊บนะครับดูแต้มนี้ของท่านสำเลขยับยี่สิบสาม สิบเก้าขึ้นไปทำให้ฝั่งนั้นเดินยากเลยนะครับถ้าขยับตัวไหนก็ช่างครับท่านสำเลจะขยับยี่สิบสี่ ยี่สิบแน่นอนและจะไปแทรกกินและพร้อมจะหลุดฮอตนะครับในแต้มนี้ซึ่งฝั่งนั้นเห็นและยอมไม่ได้เลยขยับแปดสิบสองลงมุมไป พอลงมุมปั๊บเลยโดนแต้มนี้ครับดูดีๆท่านสำเลขยับทิ่มขึ้นไปเลยนะครับสิบเก้า สิบห้าให้เลือกกินถ้าเบอร์สิบกินนี่โดนสองทันทีนะครับและหลุดฮอตเลยเลยเอาเบอร์สิบเอ็ดกินลงมาทำให้โดนสามนะครับเออ <laughs> หนักกว่าเดิมอีกเลกดสามสดิบคอมจังหวะนี้ครับและก็เข้าฮอตกินเลย
เดินตัวไหนก็โดน
ว่าอย่างนั้นนะครับเกมจบตัวนี้นะครับท่านสำเลไล่กินจนหมดเกลี้ยง
เจอกัน อี พี หน้าครับผมรวมกระดานมันๆสวัสดีครับ